ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามป้อยบ่เคยเป็นบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยูงมาอยู่กิน เสียงซึ่งสลอ จ้อยซอเสียงพิน กู้กับแดนดิน ของเวียงเจียงใหม่ สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระมิง คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของกุลสตรีแม่ย่าแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มันคงจริงใจ ฮักใคร ฮักจริง สาวเอ๋ยสาวเวียงพิง สาวเครือฟ้าเกยสมสาร กีบแม่สาวบัวบาน นั่นคือนิทานสอนใจ เมื่อยไหมลูก เรามีคนถ่ายคลิปให้อย่างดีนะคะ คัง The Voice นะคะ อีกหน่อยดังแล้วถ่ายคลิปให้แม่ได้ไหมลูก คนงามงามต้องงามกู้ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของกุลสตรีแม่ย่าแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มันคงจริงใจ ฮักใคร ฮักจริง ส สาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเกยสมสารกีบแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ ยินดีเจ้ายินดีนักๆเจ้าขอบคุณพี่โกดมากนะคะ ขอบคุณที่ได้ร่วมงานกันอีกครั้งนะคะ ชอบร้องเพลงฟรีค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับร้านชนบทวันนี้ค่ำคืนวันนี้ก็ อยากให้เข้ามากันบ่อยๆนะคะมาฟังพี่กดร้องเพลงมาฟังคังร้องเพลงเพราะว่าตอนนี้เขายังร้องได้บ่อยๆนะคะถ้าเขาดังเป็นคัง The Voice แล้วนี่เราก็จะเจอเขายากแล้วนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นคลัง The Voice
ตอนนี้เขาเป็นคัง The Voice แล้วนะคะเขาก็จะดัง ตั้งใจมาให้กำลังใจลูก
เขาจะไม่มีค่าตัวที่ร้าน มากับมาแล้วนะ
เมื่อก่อนนะคะเขาจะต้องไปขอลายเซ็นแม่ตลอดนะคะเพราะว่าเขาจะต้องส่งงานนะคะไม่มีลายเซ็นไม่ได้คะแนนนะคะต่อไป แม่ต้องขอลายเซ็นคลังแล้วนะคะ เวลาที่ดังแล้วนะคะเขาบอกว่าสมัยก่อนเรียนเป็นยังไงเชิญแม่ไปออกรายการด้วยนะลูกยกเว้นโหนกระแสนะไม่ไปค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะขอให้มีความสุขกับค่ำคืนนี้นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ได้บรรยากาศหน้าหนาวเลยนะ เหมือนไปอยู่เชียง